กัมมุนา วัตติ โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ 17 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับผม ในห้วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของเย็นวันอาทิตย์วันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ อันเป็นสมบัติทิพย์ของดีของวิเศษของท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่สูนย์ จันทวันโน แห่งวัดป่าอิสรธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร นั่นเองนะครับผม เพราะว่ามีญาติธรรมบางท่านนั้นสนใจวัตถุมงคลทิพย์ก็คือตะกรุดรุ่นสารพัดดีของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ วาจาสิทธิ์นี่แหละครับผม อยากจะชมองค์ที่อีกไซส์หนึ่งหรือว่าขนาดหนึ่ง เพราะว่าวัตถุมงคลทิพย์ที่เรียกว่าตะกรุดรุ่นสารพัดดีของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์นั้นมีสองขนาดนั่นเอง เมื่อคลิปก่อนนู้นได้นำเรียนนำเสนอตะกรุดสารพัดดีขนาด 1 นิ้วไปนะครับผม ในห้วงช่วงเวลานี้ก็จะขออนุญาตกราบเรียนนำเสนอเปรียบเทียบกันทั้งตะกรุดรุ่นสารพัดดีขนาด 1 นิ้วแล้วก็ 2 นิ้วไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เมื่อเอ่ยนามท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวันโน ก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน จะถึงบางอ้อได้ดี เพราะว่าในห้วงช่วงเวลานี้ บุญญาบารมี อิทธิบารมีขององค์ท่านเจ้าคุณหลวงปู่สูนย์ วาจาสิทธิ์นั้นขจรไกลไปทั้งในประเทศและถึงต่างแดนเป็นที่ทราบๆกันอยู่นะครับผม องค์ท่านนั้นเรียกว่าเป็นพระป่าพระกรรมฐานสายท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่น โพธิทัตโตนั่นเองนะครับผม ท่านได้ออกธุดงคกรรมฐานไปตามป่าเขาลำเนาไพรทั้งภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคเหนือ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา หรือว่าฝั่งลาว หรือว่าฝั่งประเทศเมียนมา จนกระทั่งทะลุไปถึงเมืองอินเดียนู่นแหละครับผม ใช้ระยะเวลาธุดงค์ในป่าเขาลำเนาไพรป่าดงดิบนั้นเป็นเวลาถึง 10 กว่าปีด้วยกัน เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์วาจาสิทธิ์ณปัจจุบันนี้ปี 2565 อายุวัฒนมงคลองค์หลวงปู่นั้น 65ขออภัย86 ปี 64 พรรษาแล้วนะครับผม เป็นร่มโพร่มไทรเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้อง ชาวอากาศอำนวยเมืองสกลนครพี่น้องชาวไทยชาวพุทธทั้งในประเทศและต่างประเทศในห้วงช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับผม ในห้วงช่วงเวลาปีพ.ศ. 2561 อันนี้โดยประมาณนะครับผม เรียกว่าบุญญาบารมีของท่านนั้นขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศก็โดยเหตุที่ว่าในปี 61 นั้น องค์ท่านได้รับกิจนิมนต์ มา งานบุญของลูกศิษย์ลูกหาท่านที่ อำเภอ เมือง อำเภอนครชัยศรี เมืองนครปฐมนั่นเองนะครับผม ในห่วงช่วงเวลานั้นเมื่อองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้มาถึงบ้านงานบ้านเจ้าภาพเรียบร้อยแล้ว ท่าน ได้เดินไปที่ ริมแม่น้ำท่าจีนนั่นแหละครับผม ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมเรียกว่าหลายสิบท่านก็ได้เห็นองค์หลวงปู่ไปหยุดยืนอยู่ที่ริมแม่น้ำท่าจีน ปรากฏเหตุอัศจรรย์นั่นแหละครับผมเป็นที่ฮือฮา เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าในห้วงช่วงเวลาที่องค์หลวงปู่ยืนอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนั้น มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นผุดขึ้นมากลางลำน้ำนี่แหละครับผม เรียกว่าเป็นที่ฮือฮา แปลกอกแปลกใจแล้วก็ตกอกตกใจของบรรดาผู้ที่มาร่วมบุญในงานบุญครั้งนี้หลายสิบท่านด้วยกัน ได้มีการบันทึกภาพทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเอาไว้ด้วยนะครับผมเสียงโจทย์จันเล่าลือกันอื้ออึงไปทุกทั่วสารทิศ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ก็ได้ยืนสงบนิ่งอยู่ริมน้ำเลยล่ะครับผม จนกระทั่งสักครู่หนึ่ง มีแสงจากท้องฟ้าเหมือนแสง แฟลชที่เราถ่ายจากกล้องถ่ายรูปแวบลงมาเนี่ยแหละครับผม พอแสงแวบลงมาจากท้องฟ้า สิ่งที่ปรากฏอยู่กลางลำน้ำก็ค่อยๆจมหายลงไป ในลำน้ำท่าจีนเป็นที่ฮือฮา เป็นความเชื่อกันว่าพญานาคได้ผุดขึ้นมากลางลำน้ำแม่น้ำท่าจีนเพื่อจะได้มารับบุญท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวันโนนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นตั้งแต่ครั้งกันนั้นมา บรรดาญาติโยมทั้งทางใกล้และทางไกลก็เรียกว่า รู้จักบุญญาบารมีชื่อเสียงขององค์ท่านเป็นอย่างดีนะครับผม เพราะฉะนั้น ในห่วงช่วงเวลานี้วัตถุมงคลทิพย์ขององค์หลวงปู่สูนั้นจึงเป็นที่เสาะแสวงหาของลูกหลานศรัทธาญาติโยม เพื่อจะได้สักการะบูชา น้อมสู่กายสู่ใจหวังพึ่งพุทธคุณ นั่นเองนะครับผม สำหรับ วัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์วาจาสิทธิ์ ที่กำลังเป็นที่ฮือฮาและยอดนิยมในห่วงช่วงเวลานี้ จัดอยู่ในประเภท เครื่องรางของขลังนะครับผม เครื่องรางของขลังดังที่เคยกราบเรียนมาบางคลิปแล้วว่า จะแตกต่างจากวัตถุมงคลประเภทพระเครื่องนะครับผม เพราะว่าเครื่องรางของขลังนี้อย่างเช่น ปลัดขิกก็ดี เบี้ยแก้ก็ดี แล้วก็ อย่างที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ก็คือตะกรุดนั่นเองนะครับผม ซึ่งสามารถที่จะ พกติดเนื้อติดตัวมีพุทธคุณเช่นเดียวกับพระเครื่องนั่นเองนะครับผม ตะกรุดรุ่น สารพัดดี นามนี้เป็นมงคลนะครับผมสารพัดดีคำว่าดี นะครับผมก็เรียกว่า จะมีสิ่งดีๆ ไหลเข้ามาสู่ชีวิต เปรียบเสมือนเราได้อาราธนารับพร อันวิเศษของพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐเลิศโลกนั่นเองนะครับผม เราจะได้น้อมจิตขอให้มีสิ่งดีๆ บังเกิดขึ้นแก่ชีวิตของเราคนที่เรารักและก็ครอบครัวของเราด้วยนั่นเองนะครับผม สิ่งที่ดีๆไม่ว่าจะเป็น แก้วแหวนเงินทองมิตรสหายที่ดีแล้วบรรดา การความสุขความเจริญ ในสิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของท่านผู้ที่อาราธนานั่นเองนะครับผม ตะกรุดรุ่นสารพัดดีนี้ สร้าง ทั้งหมด599 ดอกนะครับผมใน599 ดอกนี้ จะบรรจุลงอยู่ใน ซีลลงในซองสีทองสวยสดงดงามนั่นเอง ตะกรุด รุ่นสารพัดดีจะบรรจุซีลลงในซองสีเหลืองทองนี่แหละครับผม เป็นซองค่อนข้างจะขนาดใหญ่นั่นเอง อยู่ในนี้จะบรรจุกล่อง วัตถุมงคลรุ่นนี้แหละครับผมนี่ก็คือกล่องที่จะอยู่ในซองถ้าเราเปิดซองออกมาก็จะพบกล่องนี่แหละครับผม เป็นกล่อง บรรจุ ตะกรุด ปลอกลูกปืนรุ่นสารพัดดีนี่แหละครับผม ใน599ดอกนี้ ในซองนี้ จะคละกันไปคำว่าคละกันไปก็หมายความว่าจะมีทั้งขนาด1นิ้วแล้วก็2นิ้ว นะครับผมแล้วแต่ผู้ที่โชคดี จะได้1นิ้วหรือว่า2นิ้วนั่นเองนะครับผมเรียกว่า599ดอก คละกันไปทั้งสองประเภทนั่นเองนะครับผม กล่องที่บรรจุ ดังที่ทุกท่านกำลังได้ชมนี้ ก็เป็นกล่องค่อนข้างจะขนาดใหญ่ท่านจะสังเกตเห็นว่า มุมบนซ้าย ขวามุมล่างซ้ายขวานั้น จะเป็นลวดลายไทยลงทองสวยสดงดงาม ด้านบนนั้นจะมีชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการว่า ตะกรุด ปลอกลูกปืน รุ่นสารพัดดี ส่วนตรงกลางกล่องนี้จะเป็นโลโก้ เป็นพยัคฆ์หรือว่าเสือ กำลังกระโจน ที่จะตะครุบเหยื่อนั่นเอง อันเป็นความหมายว่า มีตบะบารมีอำนาจบารมี เป็นที่เกรงขามเกรงกลัวของศัตรูหมู่มารทั้งหลายนักปกครองคนหัวหน้าคนเหมาะเป็นอย่างยิ่ง นะครับผมหากินดี หากินคล่องตัวศัตรูหมู่มารเรียกว่าจะ ครามเกรงนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีอักขระยันต์ตัวนะนี่แหละครับผม พุทธคุณครอบจักรวาล เมตตาโชคลาภมหานิยม เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และเทพทั้งหลายด้วยนั่นเองนะครับผม ถัดลงมานั้นเป็นนามท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่สูนย์ จันทวโนนะครับผม ศูนย์คำนี้ก็หมายถึงว่าศูนย์สิ้น ดับกิเลสทั้งปวงนั่นเอง จันทวโนก็คือ หมายถึงว่าผิวพรรณวรรณะองค์หลวงปู่นั้น พองแผ้ว ดุจแสงจันทร์ยามเต็มดวงนั่นเองนะครับผม ถัดมานั้นเป็นนามของวัดวัดป่าอิสรธรรมจ.สกลนครแล้วก็ปีพ.ศ.เลขไทย 2565 ทุกอย่างจะบรรจุลงอยู่ใน ซองซีลสีเหลืองทองนี่แหละครับผม สวยสดงดงาม ดูแล้วมีคุณค่านั่นเอง เมื่อเรา เปิดซองออกมาแล้ว อย่างที่กล่าวเป็นว่าจะพบกล่อง แล้วภายในกล่องนี้ก็จะบรรจุตะกรุดแล้วแต่ว่าเราจะได้1นิ้วหรือว่า2นิ้วนั่นเองนะครับผม สำหรับ ภายใน ปลอกลูกปืนนี้จะบรรจุสิ่งอันเป็นสิริมงคลของดีของวิเศษของศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นั่นเองถึง7ประการด้วยกันนั่นเองนะครับผม ท่านจะสังเกตตามภาพนี้แหละครับผม ของดีของวิเศษของสิริมงคลที่บรรจุลงใน ปลอกลูกปืนมีถึง7อย่างด้วยกันอย่างขาวๆนี้ท่านจะเห็นว่าเป็น ด้ายสายสิญจน์ที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้พุทธาภิเษกแล้ว ก็บรรจุลงในปลอกลูกปืนเช่นกันนอกจากนั้นก็ยังมีข้าวก้นบาตรนะครับผม สายสิญจน์นี้ มีความเชื่อความศรัทธาว่า ปกป้องคุ้มครอง ชีวิตเมตตาโชคลาภเป็นเลิศด้วยนั่นเองส่วนข้าวก้นบาตรหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐานท่านจะฉันภัตตาหาร ในบาตรของท่านนั้นท่านก็จะพิจารณาก่อนนะครับผม เมื่ออาหารที่ท่านฉันแล้วจะเหลือเรียกว่าข้าวก้นบาตรนี้จึงเป็นของดีของวิเศษ เหมือนเปรียบเสมือนว่าองค์ท่านนั้นได้แผ่พลังจิตลงในข้าวก้นบาตรนี้แล้ว มีความเชื่อความศรัทธาว่า ข้าวก้นบาตรนี้จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์พูนสุขไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน กินอิ่มนอนอุ่นนั่นเองนะครับผม ถัดจากนั้นมาก็จะเป็น หมากหรือว่าชานหมากที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่านได้เคี้ยวนะครับผม พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นั้นนักปราชญ์ท่านกล่าวว่า พลังจิตของท่านนั้นเป็นออโต้อยู่ตลอดเวลานะครับผม ไม่มีวันเสื่อมคลายเพราะฉะนั้นท่านเคี้ยวหมากก็ดี จึงมีความเชื่อว่าพลังจิตของท่านนั้นคุณธรรมวิเศษของท่านนั้นก็ยังสถิตอยู่ในคำหมากแล้วก็มีความเชื่อความศรัทธากันว่า หมากมีอานุภาพทางด้านการเจรจาค้าขายพูดจาติดต่อ สิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับผม จากนั้นก็จะเป็นจีวร จีวรท่านอย่างที่กราบเรียนว่านักปราชญ์ท่านได้กล่าวว่า พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นั้นผู้ที่มีญาณสูงสูง ธาตุขันธ์ของท่านนั้น เรียกว่าอุดมมงคล มีพลังพลานุภาพมีพลังจิตนะครับผมจีวรที่ท่านนุ่งห่มอยู่นั้นก็จะซึมซับเอาพลังของท่านเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้น จีวรจึง มี ความเชื่อความศรัทธาว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่นนะครับผม เป็นสัญลักษณ์เรียกว่าของความมีความสุขทั้งยามหลับและยามตื่นนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมี เหล็กไหลใต้ทะเล เหล็กไหลใต้ทะเลลึกของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ ซึ่ง หาได้ยากยิ่งนั่นเองนะครับผม เหล็กไหลเป็นก้อนๆเม็ดๆนี้ มีความเชื่อ ความศรัทธากันว่า มีอานุภาพทางด้านคงกระพันล่ะครับผม เรียกว่า อยู่ยงคงกระพันนั่นเองปกป้องชีวิตเป็นเลิศนะครับผม นอกจากนั้นยังมีผงพุทธคุณของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ผาน ซึ่งได้ทำพิธีพุทธาภิเษกในปี 2553 นั่นเอง แล้วก็ยังมีของสูงอีกประการหนึ่งที่บรรจุลงใน ปลอกลูกปืนนั่นก็คือเกศาของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราลองชมรายละเอียด ที่ของดีของวิเศษที่บรรจุลงในปลอกลูกปืนทั้งขนาด1นิ้วและ2นิ้วไปพร้อมๆกันแล้วครับผม ของดีของวิเศษของมงคลที่บรรจุลงใน ปลอกลูกปืนนำมาเป็นตะกรุดรุ่นสารพัดดี ประการแรกขออนุญาตทบทวนกราบเรียนนะครับผมนั่นก็คือหมากนั่นเอง อันนี้เป็นชานหมากของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ละครับผมก็บรรจุอยู่ในตะกรุดทั้ง1นิ้วและก็2นิ้วนั่นเอง หมากอย่างที่กราบเรียนว่าพูดจา ค้าขายดีเจรจาสิ่งใดจะประสบความสำเร็จนี่แหละครับผม ถัดลงมานั้น จะเป็นข้าวก้นบาทไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จน กินอิ่มนอนอุ่นนั่นเองนะครับ ถัดจากข้าวก้นบาทขององค์หลวงปู่แล้ว อันนี้เป็นของสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นตะกรุด ปลอกลูกปืนรุ่นสารพัดดีก็ขออนุญาตกราบเรียนแนะนำว่าแขวนในส่วนที่เหมาะสมนะครับผมติดในสร้อยจะเป็นขวางก็ได้หรือจะเป็นแนบข้างๆสร้อยก็ลองปรึกษาช่างเลี่ยมดูนะครับผม อันนี้เป็นเกศาของท่านเจ้าคุณหลวงปู่สูนย์ วาจาสิทธิ์ก็บรรจุลงมาในตะกรุดทั้งสองขนาด1นิ้วกับ2นิ้วเนี่ยแหละครับผม นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีจีวรที่องค์หลวงปู่นุ่งห่มนี่แหละครับผม ก็บรรจุลงในตะกรุด ทั้งสองขนาดนี้เองเช่นกันถัดจากนั้นมา ก็คือ สายสิญจน์นี่แหละครับผมที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่านได้ปลุกเสกด้วยองค์ของท่านเอง สายสิญจน์ก็บรรจุลงในตะกรุดทั้งสองขนาดนี้เช่นกัน อีกประการหนึ่งก็คือ เหล็กไหลใต้ท้องทะเลลึกนี่แหละครับผม เหล็กไหลใต้ท้องทะเลลึกของท่านเจ้าคุณหลวงปู่สูนย์ก็บรรจุลงมาในตะกรุดทั้งสองขนาดนี้ด้วยเช่นกัน และอีกประการสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือผงพุทธคุณของท่านเจ้าคุณหลวงปู่พานนี่แหละครับผม ซึ่งได้ทำพิธีพุทธาภิเษกในปี 53 นั่นเอง ของดีของวิเศษทั้งหมดนี้แหละครับผม 1 2 3 4 5 6 7 ทั้ง 7 ประการนี้ ได้ทำพิธี พุทธาภิเษกอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม เมื่อต้นปี ที่ผ่านมานี่เอง ช่วงประมาณ 7 เมษายนนี่แหละครับผมปี 65 ได้เสกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วจึงนำมาบรรจุ ลงในตะกรุด ปลอกลูกปืนรุ่นสารพัดดีทั้ง1 นิ้วและก็2 นิ้วนั่นเอง จากนั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ นำไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่โดยท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโนเป็นประธานในการเสก ครั้ง วาระที่สำคัญนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ของดีของวิเศษเหล่านี้จึงหาได้ยากเพราะว่าสร้างได้แค่599 ดอกเท่านั้นเองลูกศิษย์ลูกหาทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผมก็คิดว่าพรึบเดียวก็หมดแล้วนะครับผมเราจะได้ มีของดีของวิเศษอบอุ่นใจ นะครับผมเป็นสิริมงคลแก่ตนเองคนที่เรารักครอบครัวแค่สถานบ้านเรือนที่พักอาศัยของเราด้วยนั่นเองนะครับผม ปลอกลูกปืน ด้านหนึ่งจะเป็น พยัคฆาหรือว่าเสือโคร่งเนี่ยแหละครับผมกำลังกระโจนที่จะขย้ำเหยื่อนั่นเองเป็นสัญลักษณ์ของตบะอำนาจและ การหากินดีหากินขึ้นนั่นเอง นะครับผม จะมีอักขระแล้วก็โค้ดแล้วก็หมายเลขกำกับเนี่ยแหละครับผมเป็นเลขอาราบิกนั่นเอง พร้อมกับอักขระยันต์เนี่ยแหละครับผมอันนี้เราดูภาพรวม ก็จะชัดเจนแล้วครับผม มีทั้งโค้ดแล้วก็หมายเลขกำกับแล้วครับ เรียกว่างามทั้ง ศาสตร์และศิลปะนั่นเอง ส่วนอีกด้านหนึ่ง จะเป็นนามท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่แล้วครับผม หลวงปู่สูนย์ จันทวันโนชัดเจนดีนะครับผมสวยงามมาก วัดป่าอิสรธรรม จ.สกลนครเลขอาราบิก 2565 แล้วครับผม สำหรับ ดอกนี้2 นิ้วเดี๋ยวลองดูโดยประมาณนะครับผม ดอกนี้2 นิ้วนะครับผม ส่วนอีกดอกหนึ่ง ทุกอย่างภายนอกภายในเหมือนกันหมด ถ้าเรานำมาเปรียบเทียบ ดีทั้งคู่แล้วครับผม เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีแขวนก็สวยสดงดงามนั่นเอง ก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้ มีน้ำจิตน้ำใจ บำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจและคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโนแห่งวัดป่าอิสรธรรมจังหวัดสกลนคร หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ทราบโดยญาณวิถีอันใดขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนาไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง ขอให้มีแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ขออานุภาพบุญญาบารมี อิทธิบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโน ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบาย ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดอย่างไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ